แล้วก็ดึง ดึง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 แค่อย่างนี้ครับไม่ต้องไม่เอา ออกข้างพอออกข้าง อ่า เอ๊ต่อยถึง ดี ดี ไม่เป็นไร ดี ดีแล้วดึงมา อันนี้เอา อันนี้ต่อยมา แล้วก็ต่อยมานี่อีกทีหนึ่ง เข้าใจนะ เหลืองเพียง ดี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  ดี ดี ดีดีมือ ซ้ายที ดี ครับนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว ดี ดีโอ้ย เยี่ยม ดี เยี่ยม ดี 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 ชุด ดี ดี เอาอีกเอาอีก โอ้โหนี่เปิดรอบสากลดีเลยพระประธานใช่ไหมครับ
ฟ้าประทานเป็นไงบ้าง
โอ้ร่างกายดีมากเหมือนเดิมครับมุ่งมั่น
อืม
ร่างกายดี
คือยังไงคือเหมือนเขาฟังไม่ได้เขาพูดไม่ได้ปะ
ใช่ครับ
แล้วเรามีวิธีสอนเขายังไงบ้างอะ
เขาจะฟังได้นิดหน่อยแต่เราใช่ครับแต่เราจะอาศัยท่าทางไปด้วย
ฟังไม่ชัดเท่าไหร่เหรอ อ๋อ เออเออเราต้อง
แต่เด็กอ่ะ เขาเรียกศาสตร์มวยเขาได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
พอเราบอกนิดเดียวปุ๊บมันก็ไปได้เลย
อ๋อเออก็สอนให้เขาแบบใช้ภาษากายด้วยท่าทางด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เก็บที่ก็ประมาณนี้ครับ5 โมง6 โมงครับ
อ่า เฮ้ยไม่ธรรมดาวะใครเสียงใครวะขุนเข่าหมอลำซิ่งเหรอ
ครับ
ฟ้าประทาน ทีเด็ดไหม
เออ ชนะทีเด็ด
ทีเด็ด พี่